สวัสดีค่ะ topsib ชัยชนะของนักกีฬาในแต่ละครั้ง นอกจากจะอยู่ที่ความสามารถของพวกเขาแล้ว สมาธิก็เป็นสิ่งสำคัญ จริงไหมล่ะคะ เพราะถึงจะเก่งกันแค่ไหน แต่บางครั้งเส้นชัยที่อยู่ตรงหน้า ก็ทำให้พวกเขาเสียสมาธิไปได้ ในเสี้ยววินาที จนทำให้ตัวเองพลาดโอกาสนั้นไปได้อย่างไม่น่าให้อภัย แต่ละเหตุการณ์จะน่าเจ็บใจขนาดไหน ไปดูกันเลย ต่อหน้าฉัน เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ในการแข่งขันเบสบอล หลังจากผู้เล่นตีลูกที่ขว้างออกมาแล้ว จะต้องรีบวิ่งไปสัมผัสเบส หรือฐานตามจุดต่างๆ สี่ จุดในสนามให้ทัน เพราะไม่อย่างนั้นจะโดนซิลคะแนนต่อหน้าต่อตา เหมือนจูริกสันโพฟา ที่ดันมามัวแต่ตื่นเต้น ดีใจหลังตีลูกได้ และคิดว่ายังไงฉันก็ไปถึงทันอยู่แล้วล่ะ แต่ขึ้นชื่อว่าเกมกีฬา อะไรๆก็พลิกล็อกได้เสมอ เพราะกลายเป็นว่าแค่เสี้ยววินาทีเดียว ลูกเบสบอลไปถึงฐานก่อนเขาต่อหน้าต่อตา อื้อหือโดนเข้าไปแบบนี้ไม่เจ็บใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แค่ยักไหล่เกมก็พลิก ใครที่ชอบเล่นบาสเกตบอลก็น่าจะรู้ดีว่าเจ้าลูกบาสกลมๆนี่แหละ ตัวดีที่ทำให้เกมเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา ตราบใดที่ลูกยังไม่ลงห่วง ก็อย่าเพิ่งไว้ใจเป็นอันขาด เพราะเดี๋ยวจะดีใจเก้อเหมือนกับเคมป้าวอลเกอร์ ในการแข่งขันบาสเกตบอลกับทีมไมอามี่แทนที่ชู้ตลูกไปแล้วจะรอดูผลงานของตัวเองก่อน ไม่จ้า เขามั่นใจว่ามันต้องลงแน่ๆก่อนจะหันหลังไปยักไหล่สะใจเบาๆซะหน่อย แต่กลายเป็นว่าเกมพลิก ลูกไม่ลงห่วงจ้า เอ้าเฮ้ย และที่อุตส่าห์ดีใจไปเมื่อกี้ เพื่ออะไรล่ะเนี่ย ความประมาทอาจทำให้หน้าแตกได้ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทคู่แข่งเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจจะหน้าแตกเหมือนกับทีมวอลเลย์บอลชาย ยู เอส ซี ก็ได้ เพราะคิดว่าลูกออกนอกเส้นไปแล้ว ยังไงอีกทีมก็โต้กลับไม่ทันแน่นอน เอ้า ว่าแล้วก็กอดเพื่อนให้กับความสำเร็จซะหน่อย แต่ขอโทษ อีกทีมหนึ่งยังไม่หมดไฟง่ายๆ รีบสไลด์ตัวออกไปรับลูกนอกเส้น แล้วส่งกลับเข้าแดน ยู เอส ซี มันซะเลย ซึ่งกว่าทีมนั้นจะรู้ตัวว่าโดนสไตร์กลับก็สายไปซะแล้ว เพราะลูกวอลเลย์บอลลงกลางแดนพอดิบพอดีทำให้ฝั่งตรงข้ามเอาชนะไปได้อย่างสวยงาม นี่ถ้าไม่หลงดีใจซะก่อน ก็คงชนะเขาไปแล้วล่ะ วิ่งยังไงให้คู่แข่งชนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้วิ่งเร็วกว่า ห้าจี แค่ไหน แต่ถ้าไม่ถึงเส้นชัย อย่าเพิ่งรีบดีใจเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ เหมือนกับยูเซนโบ ในการแข่งขันรายการหนึ่งก็ได้ เพราะในขณะที่วิ่งใกล้ถึงเส้นชัยอยู่นั้น จู่ๆพี่แกดันเกิดมั่นใจว่า ยังไงฉันก็เป็นที่หนึ่งแน่ๆ เลยหันไปทักทายคนข้างหลังซะหน่อย แต่กลายเป็นว่าแค่เสี้ยววินาทีเดียว จากคนที่วิ่งแซงหน้าคนอื่นลิ่วๆมาตลอด อยู่ดีๆดันถูกคู่แข่งวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไปซะก่อน โถ ไม่น่าพลาดเลยจริงๆ นับรอบผิดชีวิตเปลี่ยน แข่งขันจักรยานทั้งที่ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องไม่ลืมนับจำนวนรอบด้วยนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะดีใจเก้อเหมือนกับนักกีฬาปั่นจักรยานอดัมทูเพลิกก็ได้ เพราะในขณะที่เขากำลังปั่นนำหน้าคนอื่นๆ ด้วยความเร็วเต็มสปีดอยู่นั้น พอใกล้ถึงเส้นชัยกลับชะลอความเร็วลงเพื่อทำท่าดีใจซะอย่างนั้น แต่ที่พีคสุดก็คือ พี่แกลืมไปว่าต้องปั่นไปอีกรอบจ้า ทีนี้ก็เลยทำให้คู่แข่งหลายคนแซงหน้ากันไปหมด และตัวเองก็ต้องมาอยู่อันดับท้ายๆแทน พอจะเร่งสปีดแซงก็ทำไม่ทันแล้ว ดีใจผิดเวลาไปหน่อยเดียว เล่นเอาซะแพ้หมดสภาพ ไม่น่าเลยจริงๆ สายวิ่งล้มไม่รุก ใครที่เป็นสายวิ่งคงรู้ดี กว่าจะพาตัวเองไปถึงเส้นชัยได้แต่ละที่ แทบจะขาดใจตายข้างหนึ่ง และยิ่งเป็นวิ่งมาราธอนอีก โอ้โห เล่นซะแข้งขาร้าวรานกันไปตามๆ แต่ถ้าสมมุติคุณเกิดเจ๋งพอ หลุดเข้าไปใกล้ถึงเส้นชัยแล้วแล้วก็ ให้เก็บอาการดีใจเอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนพี่เสื้อแดงคนนี้ ทั้งๆที่อีกนิดเดียวจะถึงอยู่แล้ว ดันมาเผลอกระโดดดีใจ จนแข้งขาอ่อน ลงไปกองอยู่กับพื้น ลุกไม่ขึ้นซะได้ ทำให้คนที่ตามมาข้างหลังแซงหน้าเข้าเส้นชัยไปต่อหน้าต่อตา แหมมันน่าเจ็บใจตัวเองจริงๆเลย ว่าไหมคะ เหินฟ้าพ่ายแพ้ หากคุณเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ผาดโผนที่มั่นใจในสปีดของตัวเองมากๆ อย่าเผลอปล่อยมือตอนเหินฟ้าเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะลงท่าไม่สวยเหมือนกับรัตเลดฟันเทอร์ นักบิดสาวสวยคนนี้ก็ได้ เพราะเธอคิดว่ายังไงก็แซงคู่แข่งมาแล้ว เลยเผลอหลุดทำท่าสะใจกลางอากาศ แต่ตอนขาลงดันผิดท่าลื่นไถลไปวัดพื้นสนามซะอย่างนั้น โดยมีคู่แข่งที่ตามมาข้างหลัง พากันแซงหน้าฉิวตัวปิวกันไปเรื่อยๆ ถึงเธอจะลุกขึ้นมาและบิดต่อได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ทันอยู่ดี และถูกคู่แข่งคว้ารางวัลไปต่อหน้าต่อตา เจ็บตัวยังพอว่า แต่เจ็บใจนี่ถ้าจะอีกนานเลยนะเนี่ย คนจบแต่เกมยังไม่จบ ในการแข่งขันเทนนิสนั้น อย่าคิดว่าเราจะเหนือกว่าฝั่งตรงข้ามเสมอไป เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์สุดขายหน้าเหมือนกับฟรานซิสเทียโฟ นักเทนนิสชื่อดังคนนี้ก็ได้ ในขณะที่กำลังตีโต้กับเดนิน เมดเวเดฟอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ทำท่าดีใจและวิ่งออกจากสนามไปซะดื้อๆ เพราะคิดว่ายังไงลูกก็ออกนอกคอร์ตฝั่งตรงข้ามอยู่ดี แต่เรื่องดันกลับตาลปัตร เพราะเดนินโต้กลับมาได้ โดยที่ฟรานซิสกลับมารับไม่ทัน ล่วงลงขอบฝั่งตัวเองเข้าเต็มๆ เสียคะแนนให้เขาฟรีไม่พอ อับอายขายหน้าแฟนๆกันอีกต่างหาก เอานะ ครั้งนี้ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกันเนอะ คะแนนเดียวก็เสียวได้ เชื่อว่าหลายคนคงชอบเล่นปิงปอง เพราะมันสนุกตรงที่ได้ตบโต้กันแบบเมามันนี่แหละ แต่ถึงมันจะดูเล่นง่าย ถ้า skill ไม่เจ๋งจริงๆ โต้กลับไม่ทันแน่ๆ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่นักกีฬาหลายคนจะมีท่าทางดีใจสุดขีดเวลาได้แต้ม ไม่เว้นแม้แต่อดัมโบโปรที่เก็บอาการดีใจเอาไว้ไม่ไหว โชว์สเต็ปสุดจี๊ดออกมาให้คู่ต่อสู้เห็นซะเลย ถึงท่าเต้นจะแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าขนาดนี้ ไม่ได้หมายความว่าพี่แกชนะเกมนี้หรอกนะ เพราะอะไรนะหรอ ลองหันไปดูคะแนนสิ แตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว เอิม สรุปที่เต้นเมื่อกี้เหนื่อยฟรีเลยสินะ แพ้เพราะรู้ตัวช้า ใครรู้จักอเมริกันฟุตบอลบ้าง ยกมือขึ้น ถึงจะหน้าตาจะคล้ายๆกับรักบี้ แต่วิธีการเล่นแตกต่างกันนะจ๊ะ เพราะอเมริกันฟุตบอลมีกติกาว่าหากผู้เล่นสามารถพาลูกบอลไปยังปลายสุดสนามของฝ่ายตรงข้ามได้ จะถือว่าชนะ แต่สำหรับเคลลี่เคนกลับทิ้งลูกในมือลง และทำท่าดีใจ เย้ยฝั่งนู้นกันหน่อย โดยหารู้ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามใช้โอกาสนี้เข้ามาแย่งบอลไปแล้ว เอาละสิ จะวิ่งกันทันไหม แต่เขาวิ่งเข้าไปในฝั่งตัวเอง โดนเอาคืนซะเจ็บเลย ความเร็วสำคัญกว่าลีลา อีกหนึ่งการแข่งขันที่บอกได้เลยว่าทั้งน่าเสียดายและน่าอับอายกันสุดๆ เพราะแทนที่พี่เสื้อดำแกจะรีบถ่ายสเก็ตปรื้ดเดียวเข้าเส้นชัยก่อนแล้วค่อยดีใจก็ได้ ไม่จ้า ขอซ้อมท่าดีใจก่อนแล้วกัน เพื่อพุ่งตัวเข้าเส้นชัยจะได้ท่าฉลองชัยชนะสวยๆ แต่ในขณะที่เขากำลังดีใจอยู่นั้น คู่แข่งขันก็จี้ตามหลังเขามาติดๆ ไอเราก็อยากสะกิดบอกพี่เขาซะเหลือเกิน แต่ไม่ทัน เพราะพี่กางเกงน้ำเงินสองคนข้างหลัง ไม่ยอมแพ้ ตีคู่ขึ้นมาเรื่อยๆ และแซงหน้าพี่เสื้อดำไปนู่นเลยจ้า แหมอุตส่าห์ซ้อมดีใจซะดิบดี ดันไปไม่ถึงเส้นชัยซะงั้น น่าสงสารเขาเหมือนกันเนอะ ดีใจจนลืมเวลา ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่จะมาลืมกดปุ่มหยุดเวลาตอนแข่งสแต็กไม่ได้ เพราะไม่งั้นอาจจะเจ็บใจเหมือนกับเจอเหวยวู ทั้งๆที่ลีลาเรียงแก้วของเขา เร็ว แรง ทะลุนรกอยู่แล้ว แต่ดันมาแพ้คู่แข่ง ตรงที่มัวปรบมือดีใจจนลืมกดปุ่มหยุดเวลาซะนี่ ซึ่งกว่าจะหันไปกด เวลาก็ผิดไปจากที่เขาทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เล่นเอาซะกองเชียร์ข้างหลังเซ็งกันไปตามๆ ส่วนเจ้าตัวนั้นเหรอ ลงไปนอนนิ่งสนิทกับพื้นด้วยความเจ็บใจตั้งนานแล้ว สงสัยจะตื่นเต้นเกินไปหน่อย แข่งขันครั้งหน้าก็อย่าลืมกดปุ่มอีกแล้วกัน ชีวิตจะได้ไม่เซ็งแบบนี้ไง ลูกโทษพลิกล็อก แฟนบอลตัวยงคงรู้ดีว่าในแต่ละเกมการแข่งขันฟุตบอล มักจะเกิดเหตุการณ์พลิกล็อกทำให้นักเตะน้ำตาตกในกันอยู่เป็นประจำ อย่างเช่น ตอนดวลจุดโทษระหว่างทีมเยาวชน สปาร์ตักกับออร์แลนโดไพเรตในปี สองพันสอง นักเตะออร์แลนโดไพเรตได้ยิงลูกโทษเข้าไปเต็มแรง แต่ผู้รักษาประตูของสปาร์ตักปัดออกได้ละ เย่ปรบมือสิ รออะไร ยังไม่ทันดีใจเสร็จเลย อยู่ดีๆ ลูกบอลก็ดันเด้งเข้าประตูไปแบบไม่ทันตั้งตัว เลยทำให้ทีมออร์แลนโดไพเรตได้คะแนนไปฟรีๆ และชนะแมตช์นี้กันไปได้อย่างสวยงาม นี่แหละนะที่เขาว่า บอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ฉะนั้นอย่าเผลอเชียวล่ะ ผิดที่เราดีใจเร็วไป อีกหนึ่งตัวอย่างเหตุการณ์ที่สอนให้เรารู้ว่า อย่าเพิ่งรีบดีใจ ตราบใดที่เกมยังไม่จบดี เพราะเดี๋ยวจะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ เหมือนกับนักกีฬาซอฟต์บอลโรงเรียนไวลี่ ทันทีที่รับลูกบอลได้ก่อนคู่แข่งวิ่งมาถึง ก็คิดว่าตัวเองชนะแล้ว ก่อนจะโผล่เข้ากอดกันอย่างดีใจ แต่เดี๋ยวนะ เกมมันยังไม่จบเลย กลับมาเล่นกันก่อน แต่ก็ไม่ทันเสร็จแล้ว เพราะฝั่งตรงข้าม พุ่งตัวมาที่เบสของทีมตัวเอง และกว่าจะรู้ตัวเองอีกทีว่าต้องขวางบอลไว้ ก็สายเกินไป ทำให้อีกฝั่งเอาชนะไปได้อย่างสวยงาม อือหือ อีกนิดเดียวแท้ๆ ไม่น่าเลย ทำไมถึงทำกับฉันได้ สำหรับสิ่งนักบิด ความเร็วเท่านั้นที่คู่ควร และยิ่งนำหน้าคู่แข่งมาแบบฉลุยแล้วก็ โอ้โห โคตรจะภูมิใจเลย แต่อย่าเพิ่งดีใจไปล่ะ เพราะเหตุการณ์พลิกล็อกเกิดขึ้นได้เสมอ เหมือนกับนักแข่งมอเตอร์ไซค์คนนี้ที่หลงระเริงว่าตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว จึงลุกขึ้นยืนและทำท่าดีใจ ประหนึ่งว่าเข้าเส้นชัยไปแล้ว แต่ในขณะที่หลงดีใจอยู่นั่นเอง อยู่ดีๆ คู่แข่งก็ตามมาติดๆ จนแซงหน้าออกไปด้วยความเร็วสูงนู่นแล้ว เป็นไงล่ะ โดนตัดหน้าสักขนาดนี้ มีหรือจะไม่เจ็บใจ แต่จะทำยังไงได้ ตัวเองทำพลาดเองนี่นะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ